ในที่สุดก็มาฮอดผางอย เอ้ยบ่แม่นเออเมืองงอย เมืองงอยแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังซื้อปี้ ขึ้นไปผาแดง เนาะ คนละสามสิบพัน เฮ้ยเออมาละสามสิบพัน คนลาวว่าซั่นสามสิบพัน แล้วก็มีฝากรถอีกคนคันละห้าพันเนาะ นี่คือจุดทางขึ้นของ นี่คือทางขึ้นเนาะ
แล้วเขาป้อมเขาเจ้าแดง
ผาแดง เห็นหมอกปะวะ ไปติ
ค่อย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 
ไปเดี๋ยวเอาขึ้นผาแดง คือจุดเริ่มต้นของผาแดง ทางขึ้น ตามการบอกเล่านะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ว่าหาจะลองเบิ่งว่าตอนนี้จักโมง แล้วเราสิขึ้นฮอดจักโมงเนาะ เริ่มเดินทาง ตอนนี้เวลา หกโมง ห้าสิบ หกโมงห้าสิบตอนเช้า มาเบิ่งว่าใช้เวลาจักชั่วโมงหรือจักนาทีขึ้นไปฮอด จอมผาแดงนะ นี่คือวิว อยากว่าหอบได้ยังเนาะ นี่คือวิว ระหว่าง ทางเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วนะ ใกล้ครึ่งแล้วแต่ตอนนี้คือวิวที่ ยังแนมเห็นอยู่ยังงามแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปต่อ นี่คือเส้นทางขึ้นแบบนี้ ส่วนใหญ่ประเทศมีขั้นไดให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางลง ว่ามาโซนนี้ค่อยระวังเนาะเพราะว่าทางมันมึน ทางขึ้น เฮือกสุดท้าย อีกสามสิบเมตรฮอดเลยเนาะ เวลาโดยรวมหนึ่งชั่วโมงพอดีเนาะเฮาขึ้นตอนหกโมงสี่สิบแปดตอนนี้แม่นเจ็ดโมงสี่สิบเก้าพอดีหนึ่งชั่วโมงที่เฮามาฮอด
ลงแล้ว
<laughs> ขึ้นมาจากโมงไง
โมงห้า
ห้าโมงฮอดโอ้
ห้าโมงห้าโมงปลายขึ้นมามันหันหมอก
นี่ฮอดแล้ว
หอดแล้ว เป็นยังไงสัมภาษณ์เด้
ฮอดแล้ว เป็นยังไง
ขึ้นมานี่เมื่อยบ่
เมื่อยบ่ถาม
หลายบ่
ชิวๆ
ซิวซิว
ฮอดแล้ว จอมผาแดง กับทีมงาน ทีมงานเราทั้งหมดหกคน
เจ็ดคน
นะ เจ็ดหก
เจ็ด
เจ็ดเดี๋ยวลืมลืมติงไลฟ์สไตล์ลืมติงไลฟ์สไตล์อีลุมนี่มุมอ้อมฮอบ
ไลฟ์สดอันนี้
บ่ไอ้ตัดเอาไปเบิ่งมุมมีหมอกอยู่เนาะแต่ว่ามันบ่เป็นทะเลมันเป็นหมอกปกคลุมหลายกว่าอ่ะเบิ่งข้างหลังเอาทั้งลุ่มๆก็เป็นจุดของเมืองงอยเนาะแล้วก็ขัวเมืองงอยมีหมอกแต่ว่า <laughs> คือว่ามันละเนาะมันบ่เป็นทะเลแต่ก็งามงามมุมโดยรอบของ
มันต้องเพลงนี้เด้อ
จุดชมวิวผาแดง
ผู้ใดสิเข้าทรงแน่เปิดเพลงนี้
อ่ากำลังงามน่าเสียดายเนาะบ่เป็นทะเลหมอกพลาดอีกแล้วเขาพลาดอีกแล้วพลาดทะเลหมอกอีกแล้ว
คนสิเข้าทรงได้เปิดเพลงนี้นะ
อ่าตอนนี้ก็เป็นอยู่บนจุดของยอดฮิตนะของหลายๆคนมาผาแดงก็ต้องได้มานั่งอยู่จุดนี้ก้อนหินก้อนนี้แล้วก็มานั่งทบทวนตัวเองเนาะว่าหลายๆครั้งที่มาย่างป่า <laughs> หรือว่าออกไปเที่ยวเพื่อหยัง <laughs> เนาะบางครั้งก็มีเหตุผลเนาะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือมุมงามๆเนาะ
อยากให้เบิ่งวิวดิอยากให้เบิ่งวิวดิ
วิวงามๆ แล้วก็
เบิ่งวิวนำได้แหม
สิได้หยังอีกตามมาเนาะได้เพื่อนร่วมทริปใหม่ๆ
เอาแก้วเอาแก้วรัดดีได้บ่แก้วแก้ว
ได้คนแปลกหน้า ที่บ่รู้จักกันได้มิตรภาพนี่แหละในสิ่งที่เราออกมาเดินทางเป็นหยังเราข้อยจึงมักออกเดินทางเพราะเราได้หนึ่งคือได้เที่ยวสองคือได้มุมงามๆธรรมชาติได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหลายๆบ่อนเลยก็ได้มิตรภาพใหม่ๆจาก
เบิ่งล็อกประตูดีเด้อมัดนั่นไว้ในหลังบ้าน
เพื่อนร่วมงานร่วมทางนะ
สวิตช์ไฟหลังบ้าน
โอเค
เลย
แนะนำกันมันเพื่อสร้าง connection
แล้วเจอกัน
เขาได้ connection
ใหม่ทริปต่อไปเนาะวันที่สิบเอ็ดเอ้ยที่สิบแปด สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนี่เนาะแม่นทริปผาได เอาของຫຼົງຈົນຊີນ ແລະກະພາເປ້ທ່ຽວ ອ່າ จัดทริปขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวติดตามทริปต่อไปเนาะ
ระดับนครหลวงต้องมาหาเรา
เบิ่งมุมไปก่อนวิวไปก่อน งาม